สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ วันนี้มาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำดวงงานเงินความรักประจำเดือนมกราคม 2567 นะคะ ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะปีใหม่นะคะ กลับมาก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจนะคะ ในการกลับมาเริ่มต้นการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจนะคะ การเรียนการทำธุรกิจหรืออะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ พลังงานของชาวกรกฎว่าจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา 65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปนะคะ พลังงานของไพ่ พระพิฆเนศนะคะ ใบแรกสำหรับชาวกรกฎนะคะ Be Candid นะคะ เหมือนกับพลังงานของคุณเนี่ยนะคะคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ คุณอาจจะกำลังถูกเจ้านายผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้การโปรโมทนะคะ เพราะว่าคุณมีความสามารถมากๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยกำลัง ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ มีลุ้นกับตำแหน่งใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการลงสมัคร ตำแหน่งหัวหน้า ตำแหน่งผู้บริหารอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางคนอาจจะสมัครในเรื่องของการเมืองนะคะ อะไรบางอย่างที่เป็นตัวแทนนะคะ ที่จะไปช่วงชิงตำแหน่งช่วงชิงชัยชนะมาก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของการแข่งขันชิงรางวัลอะไรบางอย่างนะคะ เป็นตัวแทนที่มีความสามารถศักยภาพมากๆนะคะ ชาวกรกฎเดี๋ยวขอดูต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งใบ Promise of the Future โอ้โห มกราคมนี้นะคะ ชาวกรกฎคุณตั้งใจมากๆนะคะ ในการที่จะทำตามแผนชีวิตของคุณที่ได้วางเป้าหมายเอาไว้นะคะ อะไรที่คุณจะต้องทำให้ได้นะ เหมือนกับคุณจะต้องแบบ ก้าวขึ้นไปสู่สิ่งนั้นทีละสเต็ปทีละก้าวนะคะ ไปให้ได้ตามแผนที่วางไว้ทั้งระยะสั้นระยะยาวนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าต้องทำวิจัยวิทยานิพนธ์นะคะ ทำผลงานให้สำเร็จในช่วงเวลาของ ปีนี้ก็ได้นะคะ มกราก็กำลังมุ่งมั่นพยายามกลับมาเริ่มต้นทำไปตามแผนแล้วนะคะ ดูมีความหวังแล้วก็ดูมีกำลังใจนะคะ มีความกระตือรือร้นที่ดีเข้ามานะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณหวังหรือเป้าหมายของคุณมันอาจจะยิ่งใหญ่มากๆก็ได้นะคะสำหรับความสำเร็จในปี 2568 ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ขยันกันตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ชาวกรกฎ มาดูกันต่อค่ะ กับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Danger นะคะ there is danger approaching นะคะ อาจต้องระวังนิดนึงนะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นความเสี่ยง อะไรที่มันอันตรายนะคะ กรกฎอย่าใจร้อน กรกฎอย่าบุ่มบ่าม กรกฎอย่า เหมือนกับว่าทำอะไรโดยไม่ ดูในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ เพราะนั้น ด้วยความที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะนอกเหนือความคาดหมายของคุณเข้ามาได้นะคะ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ อย่าไปในทางที่มันเสี่ยงมากจนเกินไปนะคะ อย่าเชื่อคนง่ายอาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอก ถูกโกง ถูกอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ใช้เซนส์ของคุณ ใช้สติปัญญาของคุณได้ดีนะคะ คุณจะรู้นะคะว่าคุณไม่ควรทำในสิ่งนั้น หรือไม่ควรไปในเส้นทางนั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ Intense นะคะ feeling excited นะคะ uncontrollable นะคะ excitement อาจจะมีเรื่องราวข่าวดีอะไรบางอย่างเข้ามาที่ทำให้ชาวกรกฎคุณรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นนะคะ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้ทำตามความฝันนะคะ จนเหมือนกับแทบจะลืมตัวไปเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของเป็นข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ หรือความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เข้ามา ซึ่งเมื่อคุณบรรลุกับความสำเร็จตรงนี้แล้วนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณในก้าวต่อไปอ่ะ มันอยู่อีกแค่เอื้อมเท่านั้น <laughs> นะคะ เพราะนั้นกรกฎในช่วงเวลานี้น่าจะกำลังลุ้นอยู่กับอะไรบางเรื่องบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ ขอให้สำเร็จนะคะ มันจะได้เป็นสะพานผ่าไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใบที่ 3 โอ้โห Rebirth นะคะ Learn from the mistake and begin anew นะคะ แสดงว่าพลังงานของคุณเนี่ย เหมือนกับคุณได้ Rebirth นะคะ Rebirth เหมือนกับว่ากลับมาในเส้นทางอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณอาจจะเคยทำพลาดไปนะคะ กลับมาแก้ตัวใหม่นะคะ หรือทำพลาดไป ลองหันไปทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มันดีกว่าเดิมก็ได้นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่เลยก็ได้นะคะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเข้ามาแบบกระทันหันมากๆนะคะ ในเรื่องงานในเรื่องของธุรกิจของคุณตั้งแต่ปี 67 นะคะ หรือปลายปีที่แล้ว แล้วมกราเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมาใหม่ได้งานใหม่นะคะ หรือมาสร้างธุรกิจใหม่ หรือทำอะไรที่อันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ จากความรู้จากประสบการณ์อะไรบางอย่างที่คุณจะกลับมา ทำให้มันสำเร็จให้จงได้แล้วนะคะ เพราะว่าวางแผนมาอย่างดีแล้วนะคะ ไม่รีบไม่ใจร้อนแล้ว <laughs> นะคะ กรกฎเหมือนกับว่า ผ่านการเรียนรู้อะไรมาหลายอย่างนะคะ คุณเติบโตขึ้น คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ขอดูพลังงานของชาวกรกฎก่อนนะ ใบแรกค่ะ มีไพ่ของ The Hermit นะคะ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ 8 ดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Magician นะคะ โอ้โห อาจารย์ว่าชาวกรกฎนะคะ คุณอาจจะกำลังพยายามเรียนรู้อะไรบางอย่างให้มันลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพื่อเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างก็ได้ หรือเป็นการทำเพื่อที่จะได้เริ่มต้นทำงานทำธุรกิจของคุณให้มีการก้าวหน้าพัฒนามากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง หรือเรียนด้วยตัวเองนะคะ ผ่านออนไลน์ผ่าน YouTube นะคะ จากคนที่เก่งๆนะคะ Magician นะคะ หรือว่าช่วงเวลาต้นปีนี้ชาวกรกฎคุณกำลังทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกันหรือเปล่านะคะ บางคนงานประจำก็ทำ งานฟรีแลนซ์ก็ทำนะคะ งานที่เป็นงานอดิเรกความชอบส่วนตัว ศิลปะวาดรูปอะไรนะคะ ทำขนมเบเกอรี่ก็ทำอีกนะคะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะคะ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะคะ ชาวกรกฎ มาดูกันต่อนะ ราชินีถ้วยค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นพลังงานชาวกรกฎเองก็ได้ มีไพ่ของ10ถ้วยแสดงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเพื่อความมั่นคง เพื่อความสุขให้กับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ คุณถึงมีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นมากๆนะคะ ในการที่จะเหมือนกับ บางคนเหมือนกับ10ถ้วยอะนะคะ ปีนี้คุณอาจจะเหมือนกับอยากมีอะไรที่มั่นคงเพิ่มมากขึ้นให้กับครอบครัวของคุณหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะ เก็บเงินเพื่อไว้เป็นทุนการศึกษาสำหรับลูกนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่าอยากปรับเปลี่ยนอยากรีโนเวทบ้าน บางคนอาจจะเหมือนกับซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับ พยายามขยันมากขึ้นนะคะ ในการที่จะทำงานทำธุรกิจทำอะไรให้แบบว่าสำเร็จมากขึ้นได้เงินมาเยอะขึ้นนะคะ ราชาถ้วยค่ะ มีพลังงานของราชาถ้วยที่เข้ามานะคะอาจารย์ว่าอาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ หรือเป็นเจ้านายเป็นใครที่เหมือนกับดูเข้าอกเข้าใจในความรู้สึกของคุณมากๆนะคะ เข้ามาช่วยส่งเสริม เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะ ในงานในธุรกิจในสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะชาวกรกฎ หรือบางคนอาจจะมีงานที่เป็นหุ้นส่วนนะคะ หรือการที่คุณจะได้มีหุ้นส่วนในการทำธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ หรือการขยับขยายงานโดยการมีหุ้นส่วนหรือการขายแฟรนไชส์อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าราชาถ้วยขึ้นมากับ3ถ้วย 6เหรียญด้วยนะคะ กรกฎอาจจะมีโอกาสในการสร้างรายได้อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ 6เหรียญ3ถ้วย จากการช่วยเหลือสนับสนุนของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เจ้านายผู้ใหญ่ที่ดีหรือเป็น10ถ้วยคนที่เป็นญาติเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณนะคะ ส่งเสริมผลักดันให้คุณมีรายได้อะไรพิเศษพิเศษเข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือดาบค่ะ เหมือนกับมันมีลู่ทางทางการเงินอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ อาจจะเหมือนกับคุณเองเนี่ยกำลังเรียนรู้นะคะ ที่จะทำในสิ่งนี้อยู่ก็ได้นะคะ Magician แล้วก็6เหรียญนะคะ อาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ เป็นงานใหม่ เป็นงานอิสระหรืองานออนไลน์ หรืองานอะไรบางอย่างที่ คุณรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะคะ ถ้ามีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ หรือคุณสนใจในด้านนี้คุณจะเรียนรู้แล้วคุณพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันกำลังเริ่มสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คุณเริ่มต้นทำเลยก็ได้นะคะ เนี่ย6เหรียญเด็กถือเหรียญมาแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ กับ ลูกนะคะ เด็กถือดาบ กับลูกน้อง กับบริวาร กับลูกหลานนะคะ เด็กถือดาบอาจจะดื้อๆกับคุณบ้างนะคะ คุณอาจจะต้องใจเย็นกับเขาค่อนข้างมากนะคะ บางทีอาจจะขอความร่วมมือนะคะ ขอเขาเรียกว่าอะไรเดียขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะเหมือนกับต้องใจเย็น ต้องค่อยๆพูด ต้องค่อยๆจา ค่อยๆชมเขานะคะ เขาถึงจะให้ความร่วมมือกับเรานะคะ เพราะนั้นถ้าเด็กถือดาบมาเราก็ต้องมีความเป็นราชาถ้วยราชินีถ้วยนะคะ ค่อยๆชมเขา ค่อยๆทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นมิตร เราเห็นคุณค่าในตัวเขานะคะ แล้วเขาก็จะเหมือนกับเข้ามาเป็นพวกเดียวกับเราได้นะคะ 10ถ้วยนะคะ ใครที่อาจจะมีลูกหลานอะไรที่ดื้อๆนะคะ อาจจะต้องแบบว่ามองเขาอย่างมิตรมากขึ้นนะคะ อย่าไปมองว่าเขาดื้อเขาเกเรเขาเก่งอะไร เพราะว่า ไอ้ ความคิดของเราตรงนี้มันจะเป็น bias นะคะ ทำให้เรามีอคติกับเขา เรามองเขาเป็นคนผิด ทั้งๆที่บางอย่างเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้นะคะ แต่เราเหมือนกับ ไปมองเขาว่าเขาต้องผิดตั้งแต่แรก อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยอคติที่เรามี พลังงานใบต่อไปนะคะ มีไพ่ของราชินีดาบค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ ชาวกรกฎ ดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ 2ถ้วยค่ะ ขออีก1ใบนะ Lover ค่ะ ความรักก็มานะคะ ชาวกรกฎพลังงานขึ้นมาดีนะคะ สำหรับบทสรุปในเรื่องการงานการเงินของชาวกรกฎนะ จะรู้สึกว่าชาวกรกฎคุณกำลังจะมีโชคลาภนะคะ Wheel of Fortune กับ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ หรือบางคนเป็นโชคก้อนใหญ่นะคะ ได้มาแบบไม่คาดฝันนะคะ หรือได้มาจากผู้ใหญ่ผู้หญิงนะคะ หรืออาจจะไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้ใหญ่ผู้หญิงแล้วถูกโชคก้อนใหญ่เข้ามานะคะ The Sun บางคนอาจจะถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือเป็นรางวัลที่1ก็ได้นะคะ ว้าว กรกฎนะคะ พลังงานดีมาก บางคนอาจจะเหมือนกับได้มรดกนะคะ หรือบางคนขายทรัพย์สินนะคะ ขาย บ้านขาย ที่ดินขายของชิ้นใหญ่ๆได้เงินเข้ามาเยอะเลยนะคะ พอที่จะให้คุณเหมือนกับว่า ทำธุรกิจทำอะไรบางอย่างนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยให้เหมือนกับมั่นคงมากยิ่งขึ้นได้นะคะ The Sun 2ถ้วย Lover เป็นไพ่ความรักที่ขึ้นมาติดกันถึง2ใบนะคะ แสดงว่าในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้นะคะ คือกรกฎเนี่ยเด่นในเรื่องของการทำอะไรแล้วได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือนะคะ จาก คนที่ดีๆกัลยาณมิตรที่เข้ามานะคะ หรือใครที่ทำงานออนไลน์เนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับจาก FC นะคะ เหมือนกับใครที่ อาจจะไปแข่งขันอะไรบางอย่างนะคะ หรือทำงานออนไลน์หรือเป็น TikToker นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียงนะ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ มีฐานของ FC มีฐานของแฟนคลับที่เข้ามาด้วยนะคะ มีคนที่ปลื้มนะคะ ในผลงานของคุณนะคะ หรือในการที่คุณมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือในการที่คุณอาจจะมาเหมือนกับทำอาชีพอะไรที่มันมีโอกาสได้พบปะผู้คนเยอะๆนะคะเนี่ยมีคนเข้ามาสนับสนุน support นะคะ ดีมากๆนะคะในช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่โสดมีเกณฑ์ที่ได้เจอคนรักนะคะสองถ้วย Lover ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นคนรักที่คุณจะถูกใจมากๆนะคะ เรารู้สึกว่าเข้ากันได้ดีมากๆ เห็นแวบแรกก็รู้สึกเลยนะว่าคนคนนี้แหละที่จะ The Sun นะคะ เป็นแฟนของเราคนต่อไปนะ คนโสดนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ The Sun สองถ้วย Lover ความรักกำลังเหมือนกับว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ เป็นคู่บุญบารมี support นะคะ ให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสำเร็จนะคะ หรือช่วยกันสร้างครอบครัวสร้างฐานะนะคะ บางคนอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่จะทำให้ความรักของคุณสมหวังได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่บางคนรักทางไกลก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับปัญหาทุกอย่างลงตัวมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันในปีนี้แล้วนะคะ โอ้หรือว่าคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ The Sun สองถ้วย Lover นะคะ มีเกณฑ์ที่ปัญหาอุปสรรคนะคะ จะผ่านพ้นไปนะคะ ความรักของคุณกับคนรักที่ต่อสู้ จับมือกันไว้ไม่เคยปล่อยมือจากกันนะคะ จะสำเร็จจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปรับเปลี่ยนมากลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้นะคะ พลังงานดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเสริมให้ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง มีไพ่ของ9ดาบค่ะ กรกฎก็ยังมีความเครียดมีความกดดันกับชีวิตนะคะ บางทีอาจจะนอนไม่ค่อยหลับนะ หรือว่าบางทีปวดหัวนะคะ เป็นไมเกรนเป็นอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่ของ Emperor แล้วก็มีไพ่ของ The Fool นะคะ Justice ค่ะ บางคนอาจจะเครียดเรื่องงานเรื่องเจ้านายนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณพยายามจัดการกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หรือใครที่อาจจะเจ็บป่วยมีปัญหาอะไรตอนนี้ The Fool นะคะ สุขภาพกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะ จาก Justice ก็คือการศึกษานะคะ ในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะ ศึกษาในเรื่องของอาการของโรคที่เหมือนกับ คุณจะ อาจจะมีเพื่อนมีใครที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ แล้วทำให้คุณกลับมาดูแลสุขภาพดูแลอาการของโรคนะคะ จน The Fool นะคะ อาการดีขึ้นดีวันดีคืนหรือบางคนหายวันหายคืนมากๆนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีเรื่องราวของการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างนะคะ นะคะ โอเคเลยนะคะสำหรับพลังงานของชาวกรกฎในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks และเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะชาวกรกฎนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ